อบรมพระคัมภีร์ หนังสือความรู้พื้นฐานพระคัมภีร์ และหนังสือปฐมกาล โดยคุณพ่อวสันต์พิรุณวงศ์ ครั้งที่2 ช่วงที่ 6
เรื่องที่3ที่เมื่อกี้พ่อแบ่งเป็น5เรื่องใช่ไหมเรื่องที่3สิ่งสร้าง เมื่อทำบาปแล้วก็ต้องรับผล ของบาปนั้น และนี่คือที่มาของเรื่องน้ำวินาศโนอาห์ ในปฐมกาลบทที่6เป็นต้นไปจนถึงบทที่8พระคัมภีร์เล่าเรื่องโนอาห์ เห็นไหมน้ำท่วมโลก เรื่องโนอาห์นี่เราไป search ในอินเทอร์เน็ตนะ ไปหาภาพโนอาห์นะโอ้โหเยอะมากเลยมีเป็นร้อย เยอะมากเลยพ่อก็เอาบางภาพมาให้ดูที่มาก็คือ ผู้เขียนนำมาจากตำนาน เรื่องน้ำท่วมใหญ่ที่มีอยู่ในวรรณคดีโบราณ อีกแล้ว เรื่องน้ำท่วมโลกมีจริงไหม มีตำนานเล่า ผู้เขียนเอาตำนานนี้มาเขียนไว้ในพระคัมภีร์ เพื่อจะสอนว่า พระเจ้าลงโทษคนบาป คนชั่ว ใครทำชั่ว จะต้องรับผลของความการกระทำของตน ผู้เขียนเจตนาต้องการสอนไว้จึงไปเอาตำนาน เรื่องเล่าเกี่ยวกับน้ำท่วมโลก มาใส่ไว้ในพระคัมภีร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อที่มามันเป็นแบบนี้เราจึงไม่ต้องไปสนใจหรอกว่า น้ำวินาศที่ท่วมโลกเนี่ยท่วมทั้งโลกเลยหรือท่วมเฉพาะบางส่วนเกิดคิดสงสัยขึ้นมาอีกไม่ต้องไปถาม โนอาห์สะสมอาหารสำหรับสัตว์ต่างๆในเรือ ได้อย่างไง โอ้โหสัตว์เอาบางทีก็บอกว่าสัตว์อย่างละคู่อย่างละ7คู่บ้าง เล่าก็ไม่เหมือนกัน บางทีก็บอกอย่างละ7คู่บางทีก็บอกอย่างละคู่สัตว์กี่ชนิดก็ไม่รู้แล้วกินอาหารเท่าไหร่ถ้าน้ำท่วมเป็นเดือนเป็นปีแล้วโนอาห์จะหาอาหารจากไหนไปใส่ไว้ในเรือเรือมันจะต้องใหญ่ขนาดไหนนี่คือเป็นการคำถาม น้ำวินาศ ที่ท่วมโลกเกิดจากฝนตกข้างบนอย่างเดียวหรือน้ำมันผุดขึ้นมาจากดินด้วยโอ้ นี่ไงเรานักสงสัยชอบถาม บอกถ้าเราเข้าใจเจตนาของพระคัมภีร์ที่เล่าเรื่องน้ำวินาศเราไม่ต้องไปถามเรื่องแบบนี้เพราะมันไม่มีคำตอบแล้วไม่มีใครตอบได้ด้วย เพราะไม่ใครเห็นน่ะ ใครเห็นล่ะกับน้ำท่วมโลกหมดแล้วแล้วใครจะไปรู้มันจะมีใครรอดมั้ง <laughs> เห็นไหม สนใจก็คือว่าเรื่องนี้มาจากความเชื่อของผู้เขียนพระคัมภีร์ ว่าความเชื่อที่ว่ามนุษย์ทำบาปผิดต่อพระเจ้าเมื่อทำบาปผิดแล้วมนุษย์ต้องรับผิดชอบ ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นจากการทำผิดของตน ต้องการจะสอนแบบนี้อ่ะเอาเล่าเรื่องนี้ดีกว่ามันมีเรื่องเล่าแบบนี้อยู่พอดีเลยเหมือนกับพ่อต้องการจะสอนเรื่องอะไรเรื่องพ่อแม่ต้องการจะสอนลูกรู้จักประหยัดเงินก็เอานิทานอะไรก็มาสอนก็ได้ ครั้งหนึ่งนะมีนกกา กับแม่ไก่ จริงป่ะก็ไม่รู้ตำนาน เล่าเสร็จต้องการจะสอนลูก เป็นไปได้ที่ผู้เขียนพระคัมภีร์เอาตำนานเล่าเรื่องน้ำท่วมโลกที่คนต่างศาสนาเขาเล่ากันเอามาใส่ เพื่อต้องการจะสอนประเด็นเนี่ยมนุษย์ต้องรับผิดชอบผลของการทำผิดของตน พระเจ้าสนับสนุนคนดีไม่สนับสนุนคนชั่ว เมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อมนุษย์ทำบาปผิดพระเจ้าก็ต้องจัดการ ลงโทษคนที่ทำชั่ว นะครับ นี่ปีภาพสองตัวอย่างของคำถาม นะน้ำท่วมโลกน้ำขึ้นมาจากดินท่วมโลก <laughs> หรือว่าน้ำท่วมโลกน้ำตกมาจากท้องฟ้าดูเนี่ยสูงขนาดนั้น ยอดเขายังมิดเลยคิดดู ครับเป็นภาพตัวอย่าง ครับ นี่ครับผู้เล่าไม่ได้สนใจมากนัก ว่าเรื่องเล่าว่า น้ำมันจะขึ้นมาจากข้างล่างหรือมาจากข้างบน แต่ต้องการจะบอกเนี่ยพระเจ้าทรงลงโทษคนบาปและช่วยคนดีให้รอดพ้น พระเจ้าอวยพรคนดีแต่ไม่อวยพร คนชั่ว พอใช้คำนี้ เพื่อให้พวกเราสังเกตว่า เดี๋ยวนี้ภาษาของเราคริสตชน เราไม่เน้นคำว่าลงโทษ พระเจ้าช่วยคนดีและลงโทษคนชั่วภาษาเดิมเราเรียกกันแบบนี้เราเข้าใจแบบนี้แต่ปัจจุบันเราไม่พูดแบบนี้พระเจ้าอวยพรคนดีแต่จะไม่อวยพรคนชั่ว เราไม่เน้นคำว่าลงโทษเราไม่ใช้คำนี้เพราะดูแล้วมันรุนแรง เหมือนกับพระเจ้าไม่ยุติธรรมพระเจ้าใจร้ายพระเจ้ายังลงโทษไหนว่าพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นองค์ความดีแล้วพระองค์ลงโทษทำไมคนดีเขาไม่ลงโทษคนอื่นหรอก เนี่ยกระแสสังคมทุกวันนี้คิดแบบนี้ว่าเราก็เลยเลี่ยงพระเจ้าไม่ลงโทษคนชั่วพระเจ้าเพียงแต่ไม่อวยพรไม่อวยพรต่างกันตรงไหน <laughs> ใช่ไหมฟังดูเราดีไหม ก็เอาไปใช้ได้เวลาเราไปสอนคำสอนไปคุยกับเพื่อนในที่ทำงานไปสอนลูก ลูกที่ดื้อเพราะพระเจ้าจะไม่อวยพรลูกนะ ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยเดี๋ยวพระเจ้าจะลงโทษนะเดี๋ยวคืนนี้พระองค์มาแน่ ลงปับว่าครูเด็ก เด็กก็กลัว เราใช้ภาษานี้ พระเจ้าไม่อวยพรพระเจ้าไม่ช่วยพระเจ้าไม่ประทับอยู่ เห็นไหม คำว่าลงโทษเราละไปอันนี้เป็นภาพตัวอย่างอีกเห็นไหมน้ำท่วมโลกเรือของโนอาห์ ครับ เรื่องน้ำท่วมโลก ผู้เขียนไม่ได้ต้องการจะเน้นว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจริงในประวัติศาสตร์หรือไม่ ไม่รู้สันนิษฐานเอาแค่นั้นเองแต่สิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะบอกก็คือ พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาจำเป็นต้องลงโทษ เพราะมนุษย์ทำผิดต่อพระองค์ทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและทำผิดต่อสิ่งสร้าง เหมือนกับ คนเป็นพ่อเป็นแม่บางทีก็จำใจต้องลงโทษลูกใช่ไหมลงโทษเพราะเกลียดไหมไม่เพราะรักเต็มหัวใจเลยนี่แหละถึงต้องลงโทษเพราะไม่อยากให้ทำอย่างนั้นอีก ความคิดแบบนี้เป็นไปได้ไหมพระเจ้าทำแบบนี้ นะครับ ที่สำคัญก็คือความหมายของเรื่องน้ำวินาศที่พูดมา ในบทที่6เราสรุปว่า เรื่องน้ำวินาศมีความหมายเป็นข้อคิดสอนใจเราอย่างนี้ 1 สาเหตุที่พระเจ้าอนุญาตหรือบันดาลให้น้ำท่วมโลกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการลงโทษมนุษย์เพราะ มนุษย์ทำความผิดทำชั่วและความชั่วนี้ได้แผ่ขยายไปทั่วแผ่นดิน วงกว้างมนุษย์ไม่ยอมรับว่าตนเองเป็นสิ่งสร้างของพระเจ้าแต่กำลังคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเองที่มีอำนาจปกครองมีอำนาจในการบงการชีวิตคนอื่นว่าผมมีสิทธิ์ทำให้คุณอยู่หรือตายก็ได้ สงครามการฆ่าฟัน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยนั้น ใครมีอำนาจ ใครแข็งแรงกว่าข่มเหงคนที่ต่ำต้อยกว่า นี่คือ ความผิดของมนุษย์ที่ทำในสมัยนั้น ประการที่สองพระเจ้าผิดหวัง ที่สร้างมนุษย์ให้มีภาพลักษณ์เหมือนพระองค์แต่มนุษย์เองที่ไม่พยายามเป็นเหมือนพระเจ้า แต่จะเป็นพระเจ้าเสียเอง ใช้อำนาจในทางที่ผิดทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเองและ ทำร้ายสิ่งสร้างทั้งปวง ด้วยเหตุนี้ จึงจำเป็นที่พระเจ้าจะต้อง ทำลาย ให้สะอาดเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ เวลาเรา ขับรถผ่าน ไปที่ที่เขาทำนาทำสวนอะไรก็แล้วแต่เราจะเห็น ปลูกมีการไถนาทำลายของเก่าให้หมดเริ่มต้นใหม่พลิกดิน ปลูกต้นไม้ใหม่ปลูกพืชใหม่ นะครับพระเจ้าก็ทำแบบนี้เมื่อในที่ใดที่หนึ่ง มันยุ่งเหยิงเกินไปที่จะเยียวยาแล้วเราก็ชำระซะให้สะอาดจะได้เริ่มต้นใหม่ นะครับ หลังจาก น้ำท่วมโลกแล้วที่สุดน้ำก็ลด ชีวิตใหม่เริ่มต้น ผู้ชอบธรรมภายใต้การนำของโนอาห์และลูกหลานและคนจำนวนหนึ่ง เป็นสัญญาเป็นเครื่องหมายหมายถึงการเริ่มต้นครั้งใหม่ หลังจากที่มนุษย์ทำความชั่วให้กระจายไปทั่วโลกแผ่นดินนองไปด้วยเลือดพระเจ้าจำเป็นต้องล้างแผ่นดินใหม่ ล้างแล้วเริ่มต้นใหม่เหมือนกับปลูกต้นไม้ใหม่ นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำตามทัศนคติ ของผู้เขียนพระคัมภีร์ เราจึงสรุปเรื่องน้ำวินาศได้ดังนี้เป็นสองประการ ประการแรก เมื่อน้ำวินาศลดแล้วแผ่นดินก็สะอาดบริสุทธิ์ จากบาปทั้งสิ้น สมที่จะเริ่มต้น มนุษย์เชื้อชาติใหม่ ภายใต้กลุ่มบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ชอบธรรมหรือเป็นเชื้อดีคือโนอาห์และครอบครัว แล้วพระเจ้าก็ทำสัญญากับโนอาห์ ว่าผ่านทางเชื้อสายของเขา มนุษย์ก็จะเติบโตกระจับ แผ่ขยายไปปกครองทั่วแผ่นดิน นะครับหลังสมัยของโนอาห์ ลูกหลานจึงกระจัดกระจายไปอยู่ในที่ต่างๆประการที่สองพระเจ้าทรงตัดสินพระทัยว่าจะไม่ทำให้น้ำท่วมโลกเพื่อเป็นการลงโทษอีก จึงมีเรื่องเล่าเรื่องน้ำท่วมโลกในพระคัมภีร์เพียงครั้งเดียว ถามว่าหลังสมัยของโนอาห์มนุษย์ทำบาปผิดอีกไหมทำเยอะแยะเลยพระเจ้าบันดาลให้น้ำท่วมโลกครั้งที่สองไหมไม่มีแล้ว พระเจ้าไม่ทำแล้ว นะครับทำเพียงครั้งเดียวแต่ครั้งใหม่ ที่พระเจ้าทำเพื่อชำระโลกให้สะอาดก็คือ ส่งพระบุตรคงเดียวของพระองค์มาไถ่คือพระเยซู แล้วใช้เลือดของพระเยซูที่ถูกตรึงตายบนไม้กางเขน ครั้งเดียว ก่อให้เกิดผลทั่วแผ่นดิน เลือดของพระเยซูไถ่มนุษย์ทุกคนในโลกให้รอด เวลาเราพูดถึงพระเยซูเจ้าไถ่เราให้รอดเนี่ยเราต้องเข้าใจแบบนี้ไม่ใช่แม้ใครก็แล้วแต่มาล้างศีลล้างบาปเป็นคริสตชนรอดอัตโนมัติไม่ใช่ รอดในที่นี้หมายถึงโอกาสที่จะรอด โอกาส เรารับศีลล้างบาปเรารับการไถ่จากพระเยซูเรารอดได้ถ้า เราทำการเงื่อนไขเรารอดแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตนตามเงื่อนไข ก็คือไม่ถือบัญญัติเราก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกว่าเราได้รับความรอดโดยการไถ่คือเราได้รับโอกาสจากเดิมที่ไม่มี เหมือนกับว่าท่านจะเปรียบเทียบวาดภาพง่ายๆก็คือก่อนสมัยพระเยซูเจ้ามองไปบนท้องฟ้าเห็นสีเดียวกันหมด แต่หลังจากพระเยซูเจ้ามาไถ่แล้วมันมีช่องที่เรามองเห็นว่ามีประตูทะลุขึ้นไปได้นั่นก็หมายความว่าถ้าเราเปรียบเทียบท้องฟ้าคือ แผงอะไรที่กั้นสวรรค์ไว้ เราไม่มีทางขึ้นไปได้เลยไปติดเพดาน นะการไถ่ของพระเยซูเปิดช่องไว้เราไปช่องนั้นได้ พูดภาษาเข้าใจง่ายๆแบบนี้ สิ่งที่พ่อต้องการจะใช้คือคำว่าโอกาส การไถ่กู้ของพระเจ้าคือทุกคนได้รับโอกาส แต่จะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่ตัวเรา เพราะพระองค์ให้เสรีภาพคุณอยากรอดคุณก็ใช้ความสามารถของคุณ ความเต็มใจของคุณความสมัครใจของคุณทำดี แต่ถ้าคุณไม่เอาคุณไปทำชั่วคุณไปทำบาปคุณทำผิดคุณก็ไม่รอดโทษพระเจ้าไม่ได้ เพราะพระองค์ให้โอกาสแล้วคุณไม่ทำเอง เห็นไหมครับนี่คือโอกาส ที่ พระเจ้าทำ ครั้งที่สอง หลังจากน้ำท่วมโลกนะครับ เรื่องที่สี่ ความจำเป็นที่จะต้องมีการแก้ไขสภาพเดิม เมื่อบาปได้กระจายไปทั่ว จำเป็นที่ มนุษย์ จะต้องได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่ ในหนังสือปฐมกาลบทที่9ข้อ1ถึง17ผู้เขียนพระคัมภีร์จึงเขียนว่าพระบัญชาของพระเจ้าพระบัญชาของพระกล่าวถึงพระบัญชาของพระเจ้าว่าปรารถนาให้มนุษย์ทวีจำนวนขึ้นและครอบครองสิ่งสร้างเหมือนกับที่เมื่อทรงสร้างโลกมา เมื่อมนุษย์ชุดแรก กลุ่มแรกล้มเหลว พระเจ้าชำระล้างแผ่นดินใหม่ให้น้ำท่วมโลกหลังจากนั้นผ่านทางเชื้อสายของโนอาห์ ที่เป็นกลุ่มคนชอบธรรมกลุ่มเดียวที่เหลืออยู่พระองค์ก็ให้สัญญาว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ทำให้น้ำท่วมโลกอีกนะและเราจะอวยพรเจ้าว่าลูกหลานเชื้อสายของเจ้าต่อไปเนี่ย จะสร้างโลกให้งดงามเหมือนกับที่พระเจ้าสร้างในสมัยแรกๆนี่เขาเรียกว่าพระสัญญา นั่นก็หมายความว่ามนุษย์ต้องแก้ไขปรับปรุงจะต้องไม่ทำซ้ำเหมือนกับสิ่งที่บรรพบุรุษทำ นะครับ นี่คือโลก ที่พระเจ้าสร้าง ในสมัยแรก แต่ทุกอย่างเสียไปเพราะมนุษย์ ลูกหลานของอาดัมและเอวาทำถึงสมัยน้ำท่วมโลกพระเจ้าทำลายล้าง เพื่อจะเริ่มต้นใหม่และเริ่มต้นกับโนอาห์ และลูกหลาน โดยพระองค์สัญญาว่าต่อไปนี้นะเราจะ ไม่เอาน้ำท่วมโลกอีกแล้ว เราจะให้ อวยพรลูกหลานของเจ้าให้กระจายไปอยู่ทั่วแผ่นดินแต่มีเงื่อนไข คือพวกเจ้าจะต้องทำให้โลกและแผ่นดินกลับมาสวยสดงดงามเหมือนกับสมัยที่เราสร้างคือกลมกลืนมีเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างพระเจ้ามนุษย์และสิ่งสร้าง ทำทุกอย่างให้กลับไปเหมือนเดิม นี่คือเงื่อนไข ที่พระเจ้ามอบให้ กับลูกหลานของโนอาห์ และเงื่อนไขนี้ ก็ถูกทำให้เป็นจริง โดยการเริ่มต้นของอับราฮัมนั่นเอง อับราฮัมก็เป็นผู้ที่เริ่มต้นทำตามคำสัญญาของพระเจ้านี่แหละ พยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปดีเหมือนเดิม ในบทที่ 9 จึงได้มีการกล่าวถึงการแบ่งเชื้อชาติมนุษย์ออกเป็น3ชาติ ในพระคัมภีร์จะเล่าไว้ว่าลูกหลานของโนอาห์เมื่อมีลูกเมื่อก็แบ่งเป็น3ชาติ ที่กล่าวถึงเช่นนี้เพื่อต้องการจะบอกว่า ต้นกำเนิดของ มนุษย์ในที่ต่างๆเนี่ยที่กระจายกระจายล้วนแล้วมาจากต้นกำเนิดเดียวกัน นะครับ เพียงแต่แบ่งเป็นตามเชื้อสาย นะครับที่พระคัมภีร์พูดถึงนะครับ